Sapling Sapling ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aqualize World นะ อยู่กับผม DjCg CannonZ นะฮะ ตอนนี้ก็มาเล่น Minecraft 1.8 กันอีกแล้ว part ที่เท่าไหร่แล้วนะ ไม่ได้เล่น 1.8 นาน เนื่องจากทำคลิปอย่างอื่นเยอะแยะนะ MC บ้างเอ่ย สัมภาษณ์บ้างเอ่ยนะครับผม มาเยอะมากนะฮะ จนมารู้อีกที 1.8 เปลี่ยนเป็น 1.8.1 นะฮะ โอ้ my god เปลี่ยนอีกแล้ว แต่มันมีอะไรแตกต่างมั่งอะ <laughs> คือไม่ได้ดูรีวิว Minecraft นะ ถ้าจะดูก็ดู ตอนนี้ก็ติด Far Cry ของพี่เอกอยู่นะครับ ดังนั้นก็ไม่ได้ดูรีวิว Minecraft อะไรเลยนะ มา ได้ว่าผม ลงเหมืองค้างไว้ใช่ไหม แต่ part นี้เราจะมาดูว่า 1.8 มันเปลี่ยนอะไรไปมั่งนะฮะ บวกกับการแบบขุดไอ้ตรงเนี้ยนิดนึงนะ มันรู้สึกว่า เรายังหา อะไรไม่เจอเลยสักอย่างนะครับผม มานะ มันเหมือนมันเป็นทางลงนะ แต่ว่าพอลงไปเรื่อยๆมันก็ตันนะ <laughs> ปวดหัวมากเลย ทำที่ขุดหินมามั่งดีกว่า ที่ขุดหินนะ ที่ขุดหินนะ หินบี้นะฮะ ถ้าใครดูอยู่ก็ทักแชทมาแล้วก็ผวนกลับนะเป็นนะจุดๆๆนะครับ <laughs> แล้วจะทักให้ <laughs> พูดคำหยาบทำไมเนี่ย โอ้โห ไม่ดีเลยกู โอเคครับผม มา ดูว่าหลังจากคราวที่แล้วรู้สึกจะได้พิงวูมาเยอะมากนะ เราจะมาทำฟาร์มกันหน่อยดีกว่า part นี้นะ อันดับแรกเราต้องไปตัดไม้แบบเยอะมากๆ เยอะมากๆนะ เหมือนชื่อเพลงนะ วันแม่มาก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  จึบ ขุดหน้าบ้านเนี่ยแหละ ล็อกบ้าน ล็อกบ้าน ออกไปนะ โอ้สวัสดีกระต่าย เราเป็นมิตรกันนะ แต่ถ้าเราจะทำยาเมื่อไหร่เราก็ไม่เป็นมิตรกันแล้วล่ะ เป็นการพูดที่กลบเกลื่อนได้อย่างเรียบร้อยเนี่ย ไม่มีใครรู้นะว่าเรากำลังจะฆ่ากระต่ายตอนทำยานะ เอาแล้วเราจะพูดทำไมเนี่ย <laughs> พูดเพื่อ มันเหมือนมีไม้อยู่ใต้นี้วะเนี่ย งงนะเนี่ย แม่งต้นไม้ซ้อนกันปะครับ เฮ้ย ต้นไม้ เราถามนายนะ โอ้โห มันรู้สึกไปมา มันเริ่มไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วล่ะจอร์จ ก็หลังจากที่ไปรู้ว่า เวียโซนี่พี่จอนี่เป็น Channel Cat Game สรุปก็คือ Channel Cat Game ใช่ไหม <laughs> งงเลยเนี่ย เจอทำอาหารบวกกับ Cat Game ก็เขา Cat Game ใช่ไหมครับ เขาเป็นเกมเมอร์แล้วใช่ไหม เขาอยู่ค่ายอะไรอยากเอามาสัมภาษณ์มากเลยนะฮะจุดนี้นะ โอเค ตัดได้2ต้นนะ เดี๋ยวเก็บมากลับมาเก็บ sapling นะ sapling อ่ะ โอ้ไม่ ตอนนี้ไม่ตัดเด็ดขาดนะ ต้นนี้เหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกจะไม่ใช่ ตัดไปเถอะ เห็นมันเลื่อนๆอย่างนี้เพราะผมไม่ได้เปิดอะไรไว้เลยนะ ของพันนี้อาจจะเร็วไหลนิดนึงนะ เพราะเดี๋ยวเราจะทำฟาร์มนะ ทำฟาร์มบ้านนะ ฟาร์มบ้าน ฟาร์มบ้าน ฝาบ้าน ฝาผนังบ้านเหรอ ไม่ใช่ ฝา ฟาร์ม โอ้ ไม่ใช่ ใช้นี้ขุด ใช้ไก่ดีกว่า ไก่อะ เหนียวไก่ เหนียวไก่อะ ใช้เหนียวไก่ขุด เหนียวไก่นะ เหนียวไก่ เหนียวไก่หายนี่ หายไปไหนนี่ อ๋อ ผมขโมยเองนี่ อ๋อเหรอ ไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่น ดูของพี่เปิ้ลนะ เปิ้ลนะ นครราชสีมา ทุย ไม่ใช่ โอเค เราขุดไม้ก่อนดีกว่า ขุดไม้ ขุดทอง ขุดไม้ ขุดทองกันหน่อยนะฮะ เราได้เหมืองของเราแล้วอ่ะ หลังจากที่ลงดันไปเมื่อ2 part ที่แล้วนะฮะ พอไปนั่งดูคลิปตัวเองอ่ะ แตกคามือ มือบาดเว้ย เลือดไหลอ่ะ จบเท่านี้แล้วกันนะ โอเค เท่านี้แล้วกันนะ ไม่มีเครื่องทุ่นแรงแล้ว ก็ไม่รู้จะทำไงดีนะ ตรงนี้ โอเค มีไหม sapling sapling sap เวลาออกเสียงต้องออกเสียงให้ดีๆนะ sapling sapling อ่ะ ย่ามันโตไวนะ sapling fling bling fling fling sap แบบ แบบ พอ เฮ้ย วันนี้ไก่น้อย เอ้ย <laughs> ไก่อีกแล้ว จาก part ที่แล้วนะ ผมรู้สึกเราจะลงเหมืองแล้วได้ของมาเยอะนะ แต่เรายังไม่มีม้าเลยอ่ะ เกี่ยวกับม้านี่เยอะมาก แต่เราไม่มีม้านะ เสือกไม่มีม้าไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ โอ้ ได้ของเกี่ยวกับม้าเยอะมากนะ แต่ไม่มีม้า โอ้โห เสียดายมากเลย นะครับผม ดังนั้นเดี๋ยวเร็วๆนี้เราไปหาม้าดีกว่าเนาะ เนาะ อ๋อ แอปเปิล ทำแอปเปิลทองได้ฮะ เย่ ทำแอปเปิลปกติได้ด้วยฮะ ถามว่าแอปเปิลทองสำคัญไหม ไม่นะ ไม่ค่อยสำคัญเลยล่ะ <laughs> โอ้ดู part นี้ไม่ค่อยกระตุกเลยอ่ะ โอ้สบายใจอ่ะ โอ้สบาย สบายดีไม่กระตุกทีเลย <laughs> ประชดกูวะเนี่ย เราก็ตายไม่เยอะนะครับ สำหรับ เกี่ยวกับอันนี้เราตายไม่เยอะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน โอ้ <laughs> ไม่บอกไม่กระตุกมันกระตุกทันทีเลยประชดประชันมาก ประชดขนาดนี้นี่ ไม่พูดดีกว่า พูดเดี๋ยวมันประชดกลับมาอีกรอบนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำมาสักครึ่งหนึ่งก่อนกัน นะ10โอเคนะครับผม ทำเป็นฟาร์มแกะนะ จะล่อแกะเข้ามาด้านในนะ แล้วก็ อะ เลเดอร์เอามาทำไม มือไวไปหน่อย โอ้ ไม่ เฮ้ย มันทำไงนะ งี้ป่ะ เอ๊ะ ฮะ โอ้ไม่ จะเขาจะทำอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดเขาเปลี่ยนวิธีเป็นทำอย่างนี้ ชึบ ไม่ใช่เว้ย หรือว่าอย่างนี้จ๊ะ หรือว่าอย่างนี้ น่าใช่ด้วยนะ ผมได้ฟินเกตมา3อันนะ แล้วเราก็เปลืองนะครับ กับ <laughs> เลดเดอร์นะฮะ โอ้โห มันชั่วมากอะ เอ๊ะ ประตูอย่างเงี้ย เอามาทำอะไร ประตูไม่เอา เอาแต่หน้าต่าง โอ้ ยังจะมาเล่นมุกอีก เปลืองไม้โคตรเลย เปลืองโคตรโคตร นะฮะ ณ จุดนี้จะบอกว่าเปลืองมาก เปลือง เปลือง โอเคนะ ไม่เป็นไร เราก็ถือว่า let it go ไปก่อนนะ let it go let it go โอเค น่าจะโอเคแล้วมั้ง นะฮะ โอเคครับ ที่เหลือก็ทำเป็น ที่ตัดไม้นะฮะ เอาหินหน่อย หิน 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 โอเค เรียบร้อยฮะ โย ถ้าใครบอกอยากให้ขยาย part ให้ what what โอ้จะรีบไปไหนเนี่ย เหมือน รีบไปซักผ้าอาบน้ำดูปะการังเห็นที่นอน เลดเดอร์เอามาทำไม เพื่ออะไรนะ ตะโกนเพื่ออะไรก็ยังงงอยู่เลย โอเค โอเคครับ นอนฮะ W W W พิมพ์ไปเพื่ออะไร ไม่รู้ อ้าว พิมพ์ไม่ทันด้วย <laughs> โอเคครับ วันนี้เราจะมาทำฟาร์มกันนะฮะ เนื่องจากการทำฟาร์มมันต้อง ลืมที่ขุดหิน ที่ขุดหินมีไหม แต่ว่ากูต้องทำอีก ไม่ นั่นวะ นั่นไง เมืองที่ขุดเหล็กนะเราเลยต้องทำที่ขุดหินไว้ก่อนนะครับ ชึบเรียบร้อยตริงติงติงติง ติงที่ขุดหินนี่ ตัวไรมอนไปจากไหน โอเคเราจะขุด ทางให้แกะเข้าหน่อยนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูสำรวจหน่อยว่าแกะตอนนั้นเรามันอยู่พันนั้น มันอยู่ตรงไหนวะ นะฮะ เดี๋ยวเราเอาวีดนะฮะ วีดนี่คือเป่านกหวีดปะไม่ใช่อันนั้นมันปี๊ด เล่นเองตบเองนะ โอ้โหตบแล้วเจ็บด้วยเจ็บมือไม่มีอะไรหรอกทุยไม่เกี่ยว เอาอันนี้ไปด้วยสิ ที่ตัดขนแกะเอาไปด้วยธนูนี่เก็บไปก่อนแล้วกันนะอัพ อันนี้เอามา <laughs> นะในทีนี้เราไปนำแกะ มากันดีกว่านะครับ ทอดมาหน่อยนะ เอาไม้มาไว้ตรงนี้จุดนี้นะ ปักไว้ด้านหน้านะครับ ทำให้แบบ มอนไม่เกิดนะมา yeah I'm sexy and I know it นะฮะ เอาผมว่าทางนี้แน่เหรอ ใช่เหรอ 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 ผมว่าไม่ใช่แล้วล่ะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กลับก็กลับทางนู้นทางนู้นทางนู้นจำไม่ได้อะ <laughs> จำไม่ได้อะพี่น้องเอ๋ยพี่น้องครับผมจำไม่ได้ครับทางกลับทางไหนครับ ใครนะจำได้ก็บอกด้วย <laughs> ไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวเราหายได้ part นี้แหละ นะ ความแก่นะเราต้องทำให้ได้ภายใน part นี้นะ ตรงนั้นเปล่า อ๋อใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เหอะขอร้องอย่าหยุดร้อง นะ generate นิดนึงนะ หิวหิว หิววีนะหิววีหิววีมันปวดไม่ได้ ฮัลโหลกระต่าย เซลฟี่กันไหม กระต่ายน่ารักอ่ะอ๋อ but first let me take a selfie ตื้อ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 พอเธอไหลเรือไหล เซลฟี่เซลฟี่ เป็นถือว่าเป็นการเซลฟี่ใน Minecraft นะ ฮะ คุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหม ใครเอาฟักทองมาไว้ตรงนี้ ผมหามานานแล้ว มันออกไปจากช่วงล่างสะดือผมตั้งแต่3วันที่แล้วนะ เกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> เกี่ยวไหม นะฮะ จึบนะครับผมนะฮะฟักทอง ฟักทองถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น นะ กีฬาสีของผมก็เพิ่งผ่านไปได้ไม่นานโอ้ เจเนเรตที่ใหม่ผมว่าไม่ใช่ที่เดิมแล้วล่ะ คุณคิดอย่างที่ผมคิดไหม ผมว่ามันน่าจะไม่ใช่ที่เดิมแล้วล่ะ เพราะที่เดิมมันอยู่ไหนอะจ๊ะ พี่ไม่บอกอะไรผมเลยแล้วผมจะรู้ไหมจ๊ะ ไก่ก็เริ่มหมดแล้ว คงต้องใช้แอปเปิลอ้อ ไก่นะ2ตัว กินให้คุ้มอ่ะ ผมว่าเราเจอที่ใหม่แล้วครับ มันคือที่ไหนฮะ ไก่ เสียงไก่ เฮ้ย สวัสดีไก่ เซลฟี่กันไหม มาเลย But first let me take a selfie ไอ้ไก่ ขอเล่นมุกให้เสร็จก่อนดิ ปัญญาอ่อน มาบอกปัญญาอ่อนฮะ ไม่รู้อะไรซะแล้ว ปัญญาอ่อนตั้งแต่เริ่มแล้วล่ะ แคสมาก็ปัญญาอ่อนแล้วล่ะ <laughs> ไปกลับนะฮะ But first let me take a selfie เดอเดอ ถ้ามีใครบอกอยากทำคลิปให้เปลี่ยนเป็นประมาณแบบว่า30 นาทีก็บอกได้ จะทำให้อัดยาวอันนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องตัดด้วยนะ เพื่อความแบบดูนานขึ้นนะฮะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะ ผมแบบลงประมาณแบบลงเร็วนะ ถ้าลงช้าไม่ลงเลยนี่คือแบบแค่2วันแล้วก็ไม่ลงเลยนะ แต่ช่วงนี้อาจจะไม่เริ่มหายแล้ว เพราะกำลังจะปีใหม่แล้วใช่ไหม เย่ อาจจะมีหายไปบ้าง หายยาวแบบอาทิตย์หนึ่งไม่ลง อะไรอ่ะ โอ้ ทำไมมันดูเงียบๆอย่างนี้นะ จอร์จ จอร์จ นั่นใช่จอร์จเปล่า โอ้ย ไม่ใช่จอร์จ อันนี้ไม่ใช่จอร์จ อันนี้ไม่ใช่จอร์จ อันนี้เพื่อนเก่า เฮ้ย สวัสดีเพื่อน เซลฟี่กันไหม โอ้ ไม่ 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 รู้สึกนายจะไม่อยากเซลฟี่กับฉัน ไม่อยากเซลฟี่เหรอ ไม่อยากเซลฟี่เหรอ เอาเซลล์ของนายมาให้ฉันกินด้วยนะ รู้สึกเราจะมาผิดที่นะฮะ แล้วไอ้ตอนนั้นเรากลับดีกว่านะ เอาไก่พวกนี้ไป ย่างทอดกินก่อนนะฮะ จะขุดไปเล็กน้อยนะ รู้สึกโคตรงนี้มันเยอะมากนะ ถ้ำนี่เยอะกว่าที่คิดไว้นะ โอ้ มีบั๊กด้วยนะ โอ้ นะ จุดๆนี้เอามา อ่ะ cobblestone เอามาทำพืช ทำพืชอะไร ทำพืชอะไรนี่ นะ นะครับ รู้สึกคลิปนี้เราจะหลงทิศหลงทางมากเลยนะ อยากตั้งชื่อคลิปนี้ว่าแกะอยู่ไหน แกะข้าอยู่ไหน แกะอยู่ไหน อยู่ในตลาด โห เดี๋ยววันนี้เราจะ โอ้ ไฮ รู้สึกนายอยากเซลฟี่กับฉันใช่ป่ะล่ะ เฮ้ยมาเซลฟี่กันดีกว่า เย้ But first let me take a selfie เอาฟาดโอ้เซลฟี่เซลฟี่โยเซลฟี่นะเซลฟี่เรียบร้อยขุดโคขุดโค โครเนี่ยโคร ขุดโครกันก่อนนะโครนโครพอๆกัน โครนิ่งนะโหเยอะเยอะเยอะใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ก็ใช้ได้ใช้ได้ เยอะเยอะเยอะนะก็เยอะเยอะเยอะนะเยอะอ๋อมันทะลุไฟฝั่งตรงข้ามด้วยนะฮะจะพยายามแบบมืดมืดช้าป่ะยังไม่มืดใช่ไหมไม่อยากให้มืดตอนเนี้ยอยากแบบหาแร่หาแร่นะเหล็กเราน้อยนะฟังเสียงน้ำเป็นเสียงซอมบี้นะเริ่มหลอนแล้วกูโอเค XP นี่โอ้ level up แล้วนะ up and down and up and down yeah up and down and up and up โคอยากได้อีกอ่ะมีอีกไหมที่บ้านเธอมีอีกไหมมีโคอีกกองไหมเธอเออเฮ้ยพวกนายเห็นแกะแถวนี้บ้างไหมอ่ะโอ้เห็นแต่ไก่นะฉันขอหัวนายแป๊บนึงนะอ๋อฮาโลวีนก็ไม่คือแบบไม่ได้ทำคลิปอะไรกะจะทำคลิปเล่นทีมฟอร์เทนะฮะแต่แม่งก็อัด fail นะฮะก็เอาเป็นว่าตอนฮาโลวีนตอนนั้นน่ะก็ map if ไปก่อนแล้วกันนะครับ map if ก็พีพีเหมือนกันนะพีพีเพอๆนะแต่มันดูฮาฮามากกว่านะกรีดก็ไม่ค่อยกรีดนะกรีดช่วงท้ายมองดูแล้วรู้สึกอนาจใจโอ้ยน่ารักอะนะฮะเราฆ่าหมดนะแกะไก่กกเก็กกุบกีนะฮะมันเอามาหมดแหละนะครับผมโอเคแล้วก็ตัดไม้ไปนิดนึงแล้วกันนะฮะรู้สึกไม้แถวนี้มันเยอะเกินไปนะมันดูถูกเรานะครับผมโอ้รู้สึกไม่ดีอ๋อไฟจะไหม้อะไรแล้วมันจะ generate มารวมกันทำเพื่อแล้วดูการจุดการดับไฟของผมอะจึบโอเคไฟโดนดับเรียบร้อยฮะไม่ต้องห่วงทุกคนตอนนี้อยู่ในความสงบแล้วเราไม่ต้องการนะไม่ต้องห่วงทุกคนตอนนี้อยู่ในความสงบแล้วนะแกะไก่ฮะแกะแกะตาฝาดปะแบะขอเลยแบะ 5 5 5 3ตัว 3ตัวแรกที่เราจะเอาไปเลย ว้าว แจม วันนี้ไก่แกะทั้งหลายนะฮะ อ๋อ วันนี้เรามีอาหารในโอชานะ น่าอร่อยไหมอ่ะ น่าอร่อยไหมอ่ะนี่ ถ้าอร่อยก็บอกกันตั้งแต่แรกก็ได้นะ ปานตันตันอ่ะ ไม่มองเหรอ เฮ้ยนาย อยากกินไหม พวกแกะเหลือใช้ทั้งหลาย อะ ทำไมมันเหลือ3 จำได้มันมี4นะฮะ ไม่เป็นไรนะ เอามา3ตัวก่อนมา จะมืดแล้วนะ เราต้องรอมันด้วย เราต้องรอมันด้วยเหรอ ตามมาสิน้อง น้อง ตามมา เดี๋ยวนะ เราจะลงจากบ้านอีกไหมเนี่ย ก็ว่าเราเริ่มมาทางผิดแล้วล่ะหนู มืดแล้วล่ะ นะฮะ จุดนี้มันเริ่มจะเป็นช่วงสยองขวัญแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวริวจิสัมผัสจะขอตั้งแคมป์อยู่แถวนี้ก่อนแล้วกันนะ ริว ริว ริวคุง นายรู้ใช่ไหมริว ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราออกไปนะ โอเค เราเจอแกะแล้วนะฮะ เราเจอแกะนะครับ แต่เราก็พบกับความพินาศอันยิ่งใหญ่นะฮะ นั่นคือเรายังกลับบ้านไม่ได้นะ เราต้องพาแกะพวกนี้กลับไปด้วยฮะ ดังนั้นนะครับ เราก็ต้องมาค้างคืนที่นี่นั่นเองนะ ไม่มีอะไรหรอก ต้องระวังพวกมอนเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ โอเค โอเค นะ ไม่ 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 อ๋อ ได้ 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 นะ ไว้สำหรับดูหน่อยว่ามีตัวอะไรมานะ โอ้ อย่างนี้ไม่ได้ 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 นะครับผม จุดไฟตั้งแคมป์นะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราต้องเอาแกะกลับบ้านนะ แค่งั้นสำหรับวันนี้ก็แบบ จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเดือนหน้าปีหน้านะครับ เมื่อชาติต้องการนะครับผม ก็สยุนรัตทุกท่านนะครับผมไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe และแชร์จ้า บายจ้า ไปครับ เย้